ก็คุณก็พูดอยู่เหมือนเดิมแหละช่วยหาให้หน่อยช่วยหาให้หน่อยถ้ามีนะแนะนำผมเลยนะครับ เอาเปิดโทรศัพท์ให้ด้วยบกาด พ่อหนุ่มจ๋า ก็เจ๊บอกแล้วไงว่าเจ๊ไม่มีใครนะเจ้าพ่อหนุ่มนะ ถ้ามีหรือเจอฝรั่งผู้หญิงบอกผมมั่งเอาก็อยู่นั่นไงอยู่ที่เมืองท่องเที่ยวเยอะไปฝรั่งผู้หญิงนะหนุ่ม เนาะมันก็เรื่องปกติ ฝรั่งผู้หญิงชอบคนไทยไหม ก็ชอบนะไม่ได้ว่าไม่ชอบนะคะแต่ว่าก็มีข้อจำกัดหลายอย่างนะคะก็มีคนมาเขียนไว้ก็ขออ่านให้ฟัง เพื่อที่จะได้ไปพัฒนาตัวเองนะเขาบอกว่าถ้าคุณมี รูปร่างดีบุคลิกภาพดีหน้าตาพอใช้ได้นะอย่างนี้นะคะคุณก็สามารถที่จะหา แฟนฝรั่งผู้หญิงไทยได้ไม่ใช่ แฟนฝรั่งหญิงได้นะคะมีภรรยาเป็นฝรั่งได้นะคะ ก็ไม่ง่ายไม่ยากนะ แต่ว่าคุณจะต้องมีความรู้รอบตัวพูดภาษาเขาได้สื่อสารได้นะคะสื่อสารเขาได้มีความรู้รอบตัวเขาพูดอะไรมาก็โต้ตอบเขาได้นะคะเขาว่าอย่างนี้นะคะ <coughs> เขาบอกว่า เพื่อนฝรั่งเวลาจีบสาวคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องอะไรจุกจิกเขารู้หมดเรื่อง การ entertain นะคะต่างๆเพลิดเพลินเจริญใจคุณหนุ่มทำได้ไหมครับภาษาไม่ได้ก็ทำให้เพลิดเพลินเจริญใจไม่ได้นะถ้าภาษาของเราเนี่ยไม่สามารถสื่อสารได้ก็ไม่สามารถทำให้หัวเราะหรือว่าเพลิดเพลินเจริญใจได้นะคะอือฮึ ตอนนี้เนี่ย <coughs> เขาบอกว่า แม่มหลายๆคนเนี่ยเขาก็มีสนใจผู้ชายไทยนะคะ แล้วก็ มาใช้ชีวิตกับผู้ชายไทยนะคะยิ่งอยู่แถวทางใต้นะทางทะเลเนี่ย บางคนเนี่ยมาอยู่หลายเดือนจนกระทั่งเป็นภรรยาของชายไทยก็มีเยอะแยะไปแล้วก็พอไปอยู่ประเทศเขาเขาก็ชายไทยคนนี้ไปเป็นสามีไปอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะคะก็มีหลายคู่มีเยอะคู่เหมือนกันนะคะก็คือต้องทำให้ เกิดนะ นะต้องทำให้เกิดพูดมาตรงนี้แล้วก็จะมีอีกบางคนเขาก็มาพูดไว้บอกว่าก็มีหลายข้อนะทำไมเราถึงตกเกณฑ์ที่ว่าหา ชาย หาหญิงฝรั่งอะไรมาเป็นคู่อะไรไม่ได้ เขาบอกว่า มันไม่จริงหรอกความจริงคือตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนี่มีชายไทยจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่จีบ จนได้มีภรรยาต่างชาติเพียงแต่ มีปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างที่เราจำเป็นจะต้อง พัฒนาตัวเองเพราะเรื่องเกี่ยวกับภาษา นะคะภาษานะคะภาษาภาษาภาษาถึงแม้ว่าบุคลิกจะดีหน้าตาจะดีก็คือเรื่องภาษาที่ไม่สามารถพูดคุยเข้าใจกันได้นะคะมันเป็นยังไงล่ะไหนจะไปอ่านต่อดูซิมันเป็นยังไง แม่ก็อยากรู้เหมือนกันทำไมหญิงฝรั่งนี่ถึงไม่สนใจหญิง ชายไทยกันแน่ โอ้เขาบอกว่าไม่มีหญิงต่างชาติคนไหนหรอกที่ อยากคุยกับชายไทยที่ภาษาไม่ถึงขีดถึงขั้น ถึงขนาดจะต้อง what is what is oh oh what is what ประมาณนี้นะคะก็คือเขาไม่มีความเพียรที่จะมานั่งพูดคุยฟังว่าคุณ พูดอะไรนะคะอย่างนั้นนะคะ แล้วก็หนุ่มก็พูดซ้ำๆขอโทษครับขอโทษครับ Pardon me นะพูดซ้ำๆอย่างนั้นนะคะก็คือไม่เข้าใจนะคะ จนทำให้นี่เกิดความรำคาญนะคะขอยืนยันว่ามีชายไทยในต่างแดนมากมายที่อยากได้แฟนเป็นสาวฝรั่งนะชายไทยต่างแดนนะไม่ใช่ที่เมืองไทยนะครับไปอยู่ต่างแดนในภาษาเขาได้แล้วนะคะส่วนไทยชายไทยในเมืองไทยเนี่ย ถ้าคิดอยากมีแฟนฝรั่งหรืออยากไปได้จับได้แตะได้ต้อง หญิงฝรั่งก็คือต้องไปดงมันอยู่ทางใต้ที่เขาทำงานท่องเที่ยวนะ ทางโน้นนะคะ <coughs> พูดแล้วก็พูดอีกคำเดิมนั่นแหละ นะคะ ก็ ชายต่างแดนนี่มากมายที่อยากมีแฟนฝรั่งก็พยายามทำความรู้จักนะคะพยายามจีบ แต่ ที่ไม่ประสบผลสำเร็จนี่ก็เรื่องภาษาเท่านั้นแหละครับเขาว่าอย่างนี้นะ คนที่เขามีประสบการณ์เขาพูดมา แต่ถ้าภาษาได้นี่โอกาสนี้ได้นี่มีแน่นอนนะคะ เพราะว่ากริยามารยาทการ respect การอะไรนี่ชายไทยก็ได้แล้วนะคะ ก็มีเหมือนกับว่ามีบางคนที่ชอบคนห้าวๆบางคนก็ชอบคน sweet คน take care คนอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็คือลางเนื้อชอบลางยาภาษาต้องได้นะจ๊ะ แล้วตอนนี้ก็มีเรื่องปัญหาที่สองที่ควรจะรู้นะคะ ปัญหาแรกก็คือ ภาษาไม่ได้แล้วก็พูดอย่างไม่มั่นใจ ภาษาไม่ถึงขีดถึงขั้นไม่เข้าใจกันอย่างนี้ก็คะแนนตก <coughs> ส่วนเรื่องที่สองปัญหาก็คือ ชายไทยเนี่ยไม่รู้ ไม่มีความรู้กว้างขวางนะคะ ไม่ชอบอ่านนั่นอ่านนี่ ไม่ชอบศึกษานะคะ พอเขาพูดคุยนั่นนี่แล้วก็ไม่สามารถที่จะลอยไป เรื่องที่พูดคุยกันได้นะคะเพราะฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้หมด ทุกแขนง นะคะ การอ่านหนังสือมากมายก็คือเขามีพื้นฐานของการชอบอ่านนะคะ การชอบอ่าน อ่านนั่นอ่านนี่ทำให้เขามีองค์ความรู้หรือว่ารู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เยอะ แต่ว่าหนุ่มไทยของเราบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบอ่าน พอไม่ชอบอ่านก็เวลาจะไปพูดคุยเรื่องอะไรก็ไม่ทันโลกไม่ทันคน ก็อืออานะคะ ก็ทำให้ ไม่ค่อยจะราบรื่นในการหว่านเสน่ห์นะคะ เรื่องราวต่างๆทั่วไปในโลกไม่ว่างานศิลปะวรรณคดี กีฬาการเมืองศาสนาสังคมเศรษฐกิจทั้งหลายทั้งปวงนะคะ เราจะต้องได้เห็นไหมไม่ได้ง่ายนะหนุ่มไทย แล้วก็ คนเรามันต้องทันโลก ทันคนทันสมัยโดยใช้ภาษาเป็นตัวสื่อสารนะคะ เป็นตัวสื่อสารนะคะ กับคนต่างชาตินะคะ ไม่ต้องว่าภาษาอังกฤษหรอกภาษาไหนอะไรชาติไหนอะไรเงี้ย ถ้าเผื่อเราลูกล่อลูกชนได้ภาษามันก็โอกาสก็เยอะนะคะ ไม่เหมือนสาวนะ ไม่เหมือนสาวนะ เสน่ห์ต่างกันนะ สาวไทยเนี่ยภาษาไม่ได้ชายก็ อยากจะสอนนะคะ แต่ว่าชายไทยภาษาไม่ได้อยากหาแฟนบ่ได้นะคะ เนี่ยไปพัฒนาภาษาก่อน ฮะ <coughs> สาวฝรั่งเขามีระดับมีปัญญานะคะ แล้วก็ต่อสู้ชีวิตมานาน เขาก็อยากได้ชายที่ พูดคุยได้ทุกเรื่องนะคะ ส่วนว่ามีแต่ว่า ภาษาไม่ได้ ภาษาไม่ได้แค่ ทำเซ็กส์ได้อย่างเงี้ยโอ้ยหนุ่มเอ้ยมันห้าวหาญเกินไปหรอกพ่อหนุ่มที่หนูเขียนมาน่ะ ว่าทำอร่อยอะไรอย่างนี้โอ้ยพระกอดอ่านแล้วก็ปวดสมองปวดหัวใจคุณหนุ่มเอ้ยอย่าไปเอาเซ็กเป็นตัวนำเลยของเขามีดีๆเยอะแยะมากมายกว่าที่คุณคิดนะคะเขาไม่มางมมาหาหลาหาที่นี่แล้วก็เอาแต่เซ็กเป็นตัวนำหลอกนะคะอันนั้นมันความคิดของคุณนะพ่อหนุ่มนะไม่เกี่ยวกับเซ็กส์ถ้าเผื่อคิดว่าจะมีภรรยา นะแต่ว่าถ้าเผื่อจะมีสาวข้ามคืนนี่ก็ต้องไปแสดงตนแสดงตัวให้เด่นให้ดังอยู่ที่ตรงที่ดงฝรั่งน่ะอยู่ที่คลับที่บาร์อะไรหนูนะหรือว่าอยู่ที่ สถานที่ท่องเที่ยวน่ะนะแนะนำทางลัดให้หนุ่มนะจ๊ะหาสาวฝรั่งน่ะ แต่ว่าถ้ามาอยู่ดงยางทำยังไงก็ไม่ได้หรอกหนูเอ้ย เขาบอกว่าอีกข้อหนึ่งที่ทำให้คะแนนตกนะคะข้อที่3ก็คือหนุ่มไทยเนี่ย พูดภาษาเขาเนี่ยไม่คล่องนะคะแต่จริงๆแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้แฟนฝรั่งอยู่นะ ถ้าเผื่อหนุ่มไทยนี่รู้จักปรับตัวปรับบุคลิกภาพ ทำได้หรือยังปรับบุคลิกภาพ แมน handsome โชว์ตัวมั่นใจในตัวเองนะแต่ไม่ใช่หยาบคายนะจ๊ะนะจ๊ะนะเป็นตัวของตัวเองนะบุคลิกภาพนะคะให้เป็นที่น่าสนใจต่อสายตาของสาวเช่นมีเพาะกล้ามสิทธิ์แพรกนะอย่างที่แม่ว่าแล้วนะคะแล้วก็ไป ทำงานนะ active หรือว่าอาบแดด ผิวสีแทนนะคะฝรั่งไม่ชอบผิวสีขาวนะเขาบอกว่าอย่างนี้แต่ก่อน แม่ก็ไม่เข้าใจฝรั่งชอบคนผิวสีแทนนะคะหรือสีคล้ำเพราะว่าบ้านเขาน่ะแสงแดดไม่เยอะถ้าคนที่ไปอาบแดดได้ก็คือคนที่มีเวลานะคะมีตังมีเวลาได้ไปพักผ่อนมีแสงแดดเข้ามาตัวส่วนคนที่มีแต่ทำงานแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวผิวเขาจะขาวเหมือนซากศพเขาว่าอย่างนี้นะ ผิวขาวเหมือนซากศพเขาว่าอย่างนี้โอ้ my god ส่วนไทยเนี่ยนะผิวขาวนวลเนียนเหมือนแม่แตงล่มใบ นี่ชอบเห็นไหมเสน่ห์มันต่างกันนะคะ ก็ต้องทำให้ตัวเองเด่นนะคะจนกระทั่งเขาสนใจส่วนว่า อีกตัวหนึ่งนะข้อที่4ก็คือ หากหนุ่มไทยอยากมีอะไรอะไร อะไรกับสาวฝรั่งนี้จะทำยังไงนะคะ จะต้องทำตัวให้เป็นที่สะดุดตาอู้ผู้ชายคนนี้หน้าตาดีบุคลิกภาพดี active กล้ามเป็นมัดๆนะ ประมาณนั้นสะดุดตาสะดุดใจของสาวฝรั่งนะคะตามข้อ3ที่กล่าวแล้วกล้ามเป็นมัดผิวคล้ำ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะชายหนุ่มยังต้องทำตัว ชายหนุ่มที่ยังทำตัวรักนวลสงวนตัวนะคะอย่างนั้นนี่ก็คงจะยากในการจีบนะคะรักนวลสงวนตัวติ๋มติ๋มนะชายติ๋มติ๋มนะคะอย่างนี้ก็คงยากถ้าเผื่อเราโชว์ active น่าเร้าใจแล้วหญิงฝรั่งนี้ก็จะเข้ามาเนียนๆอยู่ข้างกายของคุณพูดคุยหว่านเสน่ห์ใส่คุณเองนะคะไม่ใช่เรานี่จะไป เลือกเขา select เขาเขาจะมา select เราเองถ้าเผื่อเราทำโชว์ได้ นะคะเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ส่วนใหญ่สาวฝรั่งนี่ก็ไม่ชอบให้ใครมาจีบหรือมาเลือกตัวเองแต่สาวเองก็จะสนใจ ผู้ชายแล้วเขาก็จะเริ่มต้นก่อนเลยนะคะที่จะมาพูดคุยมาหว่านเสน่ห์หรือมาทักทายหรือมาชวนคุณไปในที่ ที่เขาอยากให้คุณไปนั่นไงเห็นไหมไอ้หนุ่มที่ว่าถ้าเห็นฝรั่งเนี่ยสะกิดผมด้วยน่ะก็เห็นฝรั่งน่ะก็สะกิดได้นะมีเยอะแยะไปที่เมืองท่องเที่ยวนะแต่ว่าคนที่อยากได้ชายที่ไม่ได้เป็นไปตามข้อ3กล้ามเป็นมัดภาษาได้พูดคล่องอย่างเงี้ยไม่มีอย่างนั้นนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำตัวให้เด่นไม่ได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือความรู้ทั่วไปอะไรไม่มีก็คือตกเกณฑ์เจ้าพ่อหนุ่ม อย่างนั้นนะอย่าลืมไปพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้คุณนะมีโอกาสแล้วก็ถ้าเผื่อคุณได้แฟนฝรั่งก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นขวัญและกำลังใจให้แม่นันด้วยจ้า จ้าสวัสดีจ้า